ทางช่อง YouTube ใหม่พัชรี Official ครับผม
บ่ต้องหยังหลายถ้าเบิดใจก็หายไปโลดบ่จำเป็นต้องขอโทษบ่มีสิทธิ์โกรธคือง่ายดอกว่า คนบ่ฮักกันแค่ได้เบานะก็บุญหนักหนา แค่หยังแค่มีน้ำตาแม่นบ่บอกลาน้องก็เข้าใจ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาตัวให้หัวใจเล่นขอบคุณเด้อที่ให้เป็นคู่ซ้อมบอกตาห่วงใย สร้างนางมาปอมเมื่อพร้อมเล่นจริงให้ของทำลายจากนางเอกตกเป็นนายพายสมบทหักหลายอีหลีน้องเอา เข้าใจแล้วล่ะบ่ต้องมาอธิบายหยังสิเช็ดเองน้องน้ำตาพังพังแค่หากผิดหวังโทหมดความหมายทุ่มไปเบิดนี้ขอบคุณอีหลีที่แสนมีใจ คงยอมผ่อนเวลารอใคร เบิดฮักก็ไปเข้าใจแล้วล่ะ บ่ต้องหยังหลายถ้าเบิดใจก็เศร้าตัวทอถือว่าลูโต กันน้องเงียบไปโลดอายอย่าได้เอ่ยลา หยุดความสัมพันธ์บ่ต้องไปต่อกับบ่ ว่าเข้าใจแล้วล่ะว่าที่ผ่านมาว่าอายบ่เคย หา กัน อย่าเสียแห้งหลายลูกแป้งแม่สิออก มันสีด่าง เข้าใจแล้วล่ะ เข้าใจแล้วล่ะบ่ต้องมาอธิบายหยังสิเช็ดเองน้องน้ำตาพังพังแต่หากผิดหวังโท หมดความหมาย ทุ่มให้เบิดนี้ขอบคุณอีหลีที่แสนจริงใจ คงบอกขันเวลารอใคร หลุดหักก็ไปเข้าใจแล้วล่ะ บ่ต้องยังลาถ้าเบิดใจก็เศร้าตัวทอถือมาลูโต กันน้องเงียบไปโลดอ่ะอย่าได้เอ่ยลา หยุดความสัมพันธ์บ่ต้องไปต่อกับโอ้ ว่าเข้าใจแล้ว ว่าที่ผ่านมา ว่าอายบ่คือ บอกเคยหา วันนี้ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสลูกหลานทีมงานคอนเสิร์ตรวมสมัยไม้พัชรีได้มาเสพสรรฉลองงานในมือนี้มาหาพี่น้องว่าสมัครมาสักวันไปเราลูกว่าที่มาฝากตอนพี่น้องนะพี่น้องเด็กฟังมาแล้วไม่ได้พัชรีมาจากไหนพี่น้อง
เออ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 อย่าเออ
พี่น้องขอมาได้เลยนะคะไม้พัชรีของเราไม่ยังเนี่ย
เบ้าน้ำบีน้ำนองเบ้าซาซาได้ไหม
เอาจากไหน
เบ้าซาซาซัดซัด
ค่ะ มือนี่
เอามาเป็นกุฏิสูแล้ว
แม่นยัง
โอ้ยเบ้าซาซาซัดซัดความหมายข่อยกับเบ้าปกตินั่นล่ะพี่น้องเพิ่นฟังรู้เรื่องอยู่จะเบ้าเลี้ยวหลาย
อ๋อค่ะมื่อนี้มาหาพี่อาน้องสุผู้สุคนนะคะมาฝากผลงานเพลงนะคะบอกว่าสิเป็นผลงานเพลงสามผลงานเพลงเร็วลูกทุ่งวาไรเตียมาฝากตอนพี่น้องด้านหน้าเวทีค่ะหนึ่งผลงานเพลงนี้ฝากตอนพี่น้องหน้าเวทียังเป็นผลงานเพลงเพื่อชีวิต พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไอ้เรามันคนสู้ชีวิตอยู่แล้ว เรามันคนสู้ชีวิตอยู่แล้วพี่นะ หัวก็ วันไหน ที่ว่างๆแวะมาบ้างหน่อยเป็น
เอวเอว เอว เอว
โอ้ย ไม่งั้นวะเนี่ย
เจ้าว่าอย่างว่างัน
เพลงเพื่อชีวิต
เจ้าว่าเจ้าสิร้องเพลงเพื่อชีวิต
เออ
แล้วเจ้าร้องเพลงมักผัวเขา
เอาก็เพื่อชีวิต
เอามักผัวเขามันเพื่อชีวิตแบบไหน
เพื่อที่สมีเชี่ยวอยู่หน้าห้านนี่เด้
แม่นนี่หลีติ
ขอเสียงคนผัวโอ้ พ่อก็เล่นขึ้นรวดจะเนาะนี่เนาะ
ขอเสียงไหม
เบิดสองขวดเครื่องนี่ก็ได้ ขอเสียงคนมาผัวเขาเนี่ย ขอเสียงคนนี้เชียวหน่อย
หลายคือกัน
เดี๋ยว มาดามกับมักผัวเขาบ่ โอ้ยสมพติจ้างข่อยมากน่ะเนาะ
เป็นอย่างครับ
มาได้แค่มันหีเชี่ยวคือกัน เอามาอีกจะขวดนะ
พี่ได้รักหนึ่ง
ลิ้นรั่วแล้วตอนนี้ ไอ้ เฮ็ดใจคนคอย
อย่ามาโดนประนั้น
ผู้ว่างานอะไรบ่งานอะไรบ่งานอะไรบ่เป็นไปเป็นบ่เป็นเมียมาอีกแล้ว
เอาแบบกระซับ พี่น้องอยากฟ้อนเอาแบบกระซับ
ทั้งสิงทั้งสร้าง สิให้หรือบ่ให้
เดี๋ยว
ฮะ
มันอย่างล่ะ
สิให้หรือบ่ให้
เอาบ่แม่นของอันนี้
เอา
เดี๋ยว เจ้าได้เมียดน้อยมาแต่ใส่
เอาจ้า จากมันว่างอยู่นี่
บ่แม่นของหลานน้อยตีว่าหัน
เอาค่ะขอบคุณหลายๆเอาคือทั้งสิงทั้งสร้างทั้งเสียทั้งมาเถอะ
แม่เจ้าภาพเปลี่ยนยี่ห้อ
กินจ้า แต่ถ้าสื่อกินยังสื่อกินเนาะ อันนี้มีผู้จ้างกินไปสิว่ากินเว้ย กินจ้า มาดาม ไปเอาแก้วมา ไม่ได้ลองเพลงหรอกกูมันนี่
ใส่ละเอา แก้ว
ฮะ
แก้วเสียเดี๋ยวลิ้น
มึงเป็นเจ้าไหนมาเนี่ย มึงเมาแล้วมึงอยากเห็นแก้วเก่ง เดี๋ยวมึงจะตาย
โอ้เดี๋ยวอย่าไปเฮ็ดมัน
มึงจะได้ตาย
เออ
มึงจะตาย
อย่าไปเฮ็ดมันเอ้าหัวหน้า
แทงมันถิ่มรถไม่ได้ใส่งานจักเทียอะไร
หัวหน้า
ยัง
มันแลบลิ้นใส่ข่อย
ไม่ได้แลบลิ้น
ลิ้นมันสั่นๆดอกแหล่ๆเนี่ยจังน้อย แม่นยัง
กินไปเอาแก้วมา
นี่ดิ
แก้วคอยแก้วเจ้า
เอาแก้วข่อยเสีย
แก้วมาดามอยู่ใส่คะ ไปเอาแก้วมาเสียป้าป้า I love you baby ป้าป้า I love you baby
โอ้ยเป็นแต่ขี้เดียดให้เว้ย แก้วข่อยเสียแล้ว
เออ
แก้วเขาหายครับเตงเบบ
โอ้ย
อีเขาก็อยากได้เมียแต่ว่า
มาสิว่าเป็นลูกไผ่มาดามเด้อโอ้ลูกเคยมาดามครับชนแก้วครับเต็ง
ประกาศนะครับ
ครับ
กรุณาเหลือไว้ให้ศิลปินท่านอื่นด้วยนะครับ
เสียงไฟ เสียงไฟคือเสียงคือกระเทยเถ่าแต่
เอาแก้วมาอาชนแก้วค่ะมาดาม
กระเทยเต่าวิทย์แม่มึงตี
เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องหนาเวทีเด้อค่ะ
เมียมึงบัด ขอบคุณครับ แม่คอยได้เปรียบเจ้าบักคักเลย
เอาชนแก้วค่ะ เบิดแก้ว เบิดแล้วเด้อค่ะ เปิดฝาค่ะ เอ้ยตอนหน้าผู้ใส่มาวันแอร์จะเนาะปอบมึงเอ้ย
เดี๋ยวเขาเปิดให้เธอเองครับที่รัก
เจ้าสิไปรอซื้อเจ้าภาพบ่ได้เด้
แม่เอ้ยขายหน้าเด้อข่อยเสียวเมียแล้ว
จังไหนเจ้าสิมีเงินแต่งเพิ่น
ฮะ
ว้าย มาเก่งเถอะ
คักบ่บัดนะ
เดี๋ยวไปแต่งเองพะนะ
เออ เดี๋ยวเอาฝาไปครับ
เอามาดามมาดามชนแก้วหนูหมดแล้ว มาดามหมดก่อน ไม่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นซูชิร้องเพลง
ลองมาลองกัน
ไม่รอเอาเงินจะพาคักเถอะร้องเพลงคุณอ่ะ
ป๊าป๊า
ฮะ
เอ๊ะป๊าป๊านี่น้อง น้องไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ๊ยคนสวย
เอา
ร้องเพลง
ป๊า ป๊าป๊า
คอยซีเอ็นเอง
ฮะ
คอยซีเอ็นเอา
เอ็นอะไร
เขาจะ entertain เองไปมึงร้องเพลง
ลงมา
นะ
เอาเจ้าสิลงไปข้างหน้าติ
เอ้ยตุ๊กติ๊กน้อยโสด
เอา
เอากิน คอยโสด
แล้วกูเป็นไผมาที่ไหน
นะ
อ๋อเจ้าเป็นแม่เล่า
เออ อะไรเตง เขาเอาฝาเตงไปเหรอ
โอ้
เจ้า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  เจ้า
ไปร้องเพลงพี่น้องมันเหงานอนไปแล้ว
อ้าวเอานั่นก็ไปนั่นจ้ะ
เอามาเว่าไง ความหมายแล้วเว่าไงเลยเราได้เงินแล้วพี่น้อง เอ้ยคอยไปจ่ายเงินตันหัวค่ำบุญ ไปแล้วร้องเพลงเดี๋ยวบักลาเอ็นเอง
พุ่นพุ่นพุ่นเขาลงทั้งพุ่น
คอยจะลงไปเอ็น
เขาลงทั้งพุ่น
ครับผมร้องเพลงได้ขอไปเอ็นก็จะภาพก็
ตุ๊กติ๊กน้อยเจ้าบ้า ลงไปหาเจ้าบ้ามานี่ลงหาเวทีลำโพงเออเออเออ
นั่นนั่นลงอ่ะเหม็นเป็นอย่าง
ว้าว
พี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ
มามวนเถอะแม่มือนี่แม่
เออลงไปแล้ว
โอ้มามวนมานี่มาล่ำจะบอกว่าอะไรนี่
เอาคือบ่มา
น้องน้องดูแลน้อง บริการ
อ้าว ว่าหาสักแตกดิ
สนแก้ว
เอา ส้นกับไผ่
มาสนใจข่อยเราบัดนี้เนี่ย
เจ้าบ่แม่นเจ้าของวงเนาะ